พาคนงานมาใส่ปุ๋ยอ้อยครับ อ้อยภาคอีสานอ้อยอุดรเนี่ยล่ะ ปีหน้าเขาว่าอ้อยสิงามเป็นยังไง งามอีหลีบ่ ยายปุ๋ยลงพุ่นหนาผลเนาะ พุ่นครับพุ่นซุ่มหนึ่งลงไปก่อนแล้วพุ่น
หน้าไฟทุ่นแล้วมันหนาหมด
หืม
บอลหน้าไฟทุ่นมันหนาหมด
แป้งนั่น
ไม่ค่อยงามป่ะ แต่มันหลบมาเนี่ยหรอ
หืม
มันสิล่มปะนะมัน
อีหลีบ่ <laughs> สามสามไร่หกสอบปุ่นเนาะ
เออมันหนามันหนักกว่าหนักคุยคน ทั้งข่อยงามไม่ดอกทั้งทั้งปุ๋ยงัวปุ๋ยควาย
เอา ให้มันงามๆมึงกันนะ ถือว่าใส่ได้อยู่ดีนี่เนาะ
อะไรอยู่
แต่ว่ากับบ่ถึงกับเต็มร้อย
มันกัดไปถึงซื้อมันกัดกัน ถึงน้ำเนาะ
ปุ๋ย อ้อยเพิ่งสิถือกน้ำเนาะ
เออถึงน้ำ
นั่น อยู่เทิงรถหกล้อสี่สอบมันจงไว้เด้อ เดี๋ยวไปถาเอาพุ่น อ้อยบ่ขี่ไล่ปันใดดิเนาะไปปอเนาะ
ได้อยู่
ปานกลางนี่เนาะ บ่ถือว่าขี่ไล่ดอกเนาะเดี๋ยวเนาะ เกิด แปดไร่หกหมื่นไหม พ่อว่าอยู่ดอกเนาะ สนทั้งบุญมันหนาหนาก็สนนี่อยู่
ไปลองเดียวดีกว่า นี่ขึ้นไปลองเดียวเด้อ มันอยู่บ่ฮอด
นี่แหละครับพาคนงานมาใส่ปุ๋ย แปลงนี่ แปดไร่ของหน้า อยู่หน้าหมูหน้าพวกนี่แหละเพื่อนกัน งามอยู่อ่อย กับบ่แพง ไปพ่อพ่อพ่อ พ่อ ไปบ้านทาลีมาเอาก่อนโทรมา ไปเบิ่งอ้อยบ้านทาลีครับเป็นยังไง นี่ แปลงนี้ไข่อยู่ดอก งามอยู่เนาะงามอยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่ สิบ อยากได้ยักแปดสิบตันนะแปลงนี้ คืออยู่ดอก เอา ครับก็สั่นซ้ำนี่แหละครับโอเคครับสวัสดีครับ งามอยู่ดอกอ้อยก็เลย ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานี้นะครับเด้อผู้ใดเบิ่งแล้ว สวัสดีครับ